อาเฮียหลีไปหาอาลีเฮียอาลี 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 อาเฮียหลีไปหาอาลีเฮียเฮีย อาเฮียหลีไปหาอาลีเฮียอาเฮียเฮ้ยอาเฮียมาจากไหนอาเฮียหลีไปหาอาลีเฮียอาลีเฮียไม่อยู่เจอแต่เมียของอาเฮียหลี เอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหี เอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูเออเฮ้ยยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยง เฮียหนูทำอะไรเนี่ยยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดียายหอย ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดียายหอยยายมีหีประตูหีจ้า ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดียายหอยมีจ้า ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดยายมอย ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอยเออถูกสักที วู้ใจใหญ่เวฟ